ท้องสีแล้วเพิ่นยังมีชีวิตอยู่กะเพิ่นน่าสิฮู้กับแม่เฒ่าจันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยลูกสาวเพิ่นแม่เฒ่าจันนะเนาะเพิ่นก็ขาดการติดต่อมาก็หลายผ้าหลายปีเพิ่นเป็นเพิ่นอยู่นครพนมนั่นแหละเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่นครพนมเพิ่นอยู่จุดใดช่วงใดเฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าลูกหลานบ่เคยไปเนาะทางลูกหลาน ทางลูกพ่อเฒ่ามากเนี่ยเพิ่นบ่เคยไปทางพ่อเฒ่ามากนะที่เพิ่นรู้จักกันเนาะกับพี่น้องเพิ่นนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกคนที่หักแพงบ่ว่าอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยประเทศนอกก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอย Channel เนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวบอยได้มีโอกาสสิมาตามหาคนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางลูกหลานเพิ่นให้ตามหาพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวบอยก็บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้ก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกคนที่หักแพงหรือว่าผู้พี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ไทยอยู่ลาววันนี้ปีใหม่อยู่ดีมีขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็วันปีใหม่ก็วันที่หนึ่งเนาะพ่อแม่นี่ก็ได้มีโอกาสเข้ามาเนาะทางบ่าวบอยก็จะได้ถามมีคนให้ตามหาแม่เฒ่าคนหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยู่ประเทศไทยนั่นแหละเนาะอยู่แถวนครพนมนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะทางบ่าวบอยก็ทางพ่อเฒ่าสิงห์เพิ่นให้ตามหาหรือว่าลูกหลานเพิ่นนั่นแหละเนาะแม่เฒ่าเนือกแล้วก็เนาะสีเพิ่นนี่ก็ทางแม่เพิ่นนั่นแหละก็พ่อเฒ่ามากอะไรเนาะก็เอื้อยน้องเพิ่นนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นน่ะเป็นแม่เฒ่าสีบ่แม่เฒ่าสีกับแม่เฒ่าจันนั่นแหละเนาะเพิ่นอยู่นครพนมแต่ว่าเพิ่นบ่เห็นกันโดนเลยแหละเนาะเพิ่นให้ประกาศตามหาให้พ่อแม่พี่น้องแต่ว่าทางบ่าวบอยก็บ่ได้ลูกเพิ่นดอกเพิ่นบอกว่าตามหาให้แหน่เด้อทางพ่อเฒ่าพ่อเฒ่ามากอ่ะเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะตั้งแต่โดนนแล้วกับเมียเพิ่นนั่นแหละเนาะก็เหลือแต่พ่อเฒ่าสิงห์เพิ่นให้ตามหาให้เนาะหลานเป็นหลานนั่นแหละเนาะพ่อเฒ่าสิงห์นะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่าจะเอาแม่เฒ่ามาเลี้ยงแม่เฒ่าอยู่นครพนมบ่ฮู้ว่าเพิ่นยังอยู่บ่หรือว่าจังใดนี่แหละลูกสาวเพิ่นอยู่ชื่อแม่เฒ่าจันนั่นแหละเนาะแต่ชื่อแม่ชื่อเพิ่นน่ะแม่เฒ่าสีนั่นแหละเนาะเพิ่นอยู่นครพนมพุ่นแหละตะกี้นะเพิ่นไปเยี่ยมไปยามกันอยู่เนาะและหลังจากพ่อเฒ่ามากเราได้เสียไปแล้วก็ กับเมียเราก็บ่มีพี่น้องก็บ่ได้คอยไปนะก็ทางลูกหลานนี่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่หรือว่าจังใดนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าเพิ่นมีชีวิตอยู่ก็อยากให้ติดต่อมาเนาะพ่อแม่พี่น้องทางพ่อเฒ่าสิงห์เพิ่นว่าสิเอามาเลี้ยง อยู่ประเทศลาวพี่แหละเนาะแต่ว่าเพิ่นน่ะอยู่นครพนมเมื่อก่อนน่ะนะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้ลูกได้ผัวอยู่พุ่นนั่นแหละเนาะ กับลูกสาวเพิ่นก็อยู่ชื่อแม่เฒ่าจันทร์นั่นแหละเนาะ เนาะแต่ชื่อแม่เพิ่นก็แม่เฒ่าซีแม่เฒ่าบัวแม่เฒ่าซีนั่นแหละเนาะ เพิ่นก็ไป หลายผ้าหลายปีเด้เนาะไปตั้งแต่ โอ้ย แต่โดนเลยแหละเนาะเพิ่นก็ตามหาสิบกว่าปีเด้อบ่หรือว่าจังได๋สิบ สามสิบ สี่สิบปีนี่แหละบ่บ่ก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าก็ คร่าวๆเพิ่นก็ได้ให้บอกให้ตามหาให้เพิ่นแน่ แต่ว่าทางลูกทางหยังนี่บ่บ่อยก็ยังบ่มีเนาะเดี๋ยวก็สิไป สอบถามอีกที่นึงพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ถ้าผู้ใดรู้จัก แม่เฒ่าท้องสี เนาะชื่อเพิ่นน่ะแม่เฒ่าท้องสีเพิ่นอยู่นครพนม เพิ่น อยู่กับลูกแม่เฒ่า จันเนาะลูกของลูกสาวของเพิ่นนะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย พอเฒ่าสิงให้ตามหาลูกหลานเพิ่นนั่นแหละ เนาะเพิ่นว่าอยู่บ้านโคกนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะกะเพิ่นอยาก ได้แม่เฒ่าท้องสีหรือว่าแม่เฒ่าจันนั่นแหละลูกสาวเพิ่นน่ะชื่อจันแม่เฒ่าจันเนาะทางบ่บอยกะ เพิ่นบอกมาแบบนี้ บ่บอยก็เลยประกาศถามหาให้ถ้าว่าพี่น้องพังไทยรู้จักเพิ่น ก็ ให้เพิ่นติดต่อมา ทางช่องบ่าวบอยก็ได้เนาะเพราะว่าอยู่บ้านโคกใหญ่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่า ติดตามให้ เพิ่นให้ติดตามให้เพิ่นอยากรู้จักตอนนี้ว่าว่าเพิ่นมีชีวิตอยู่บ่หรือว่าจังใดนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ บ่ได้ติดต่อกันโดนเลยแหละพ่อแม่พี่น้องก็หลายผ่าหลายปีเลยเนาะเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อกัน แต่ว่าแต่กี้เพิ่นก็มาบ่อยอยู่เนาะมาบ้านตอนว่า พอเฒ่ามากเพิ่นยังอยู่เพิ่นก็มาบ่อยกับแม่เฒ่าเนือกเพิ่นก็ยังอยู่เนาะเพิ่นตะกี้เพิ่นก็ไปเยี่ยมไปยามกัน มาเยี่ยมมายามมาหาแวกัน หลังจากพ่อเฒ่ามากแล้วได้เสียไปแล้วเนาะกับเมียแล้วก็ บ่ได้ติดต่อมากับลูกหลานก็จะ แบบว่า บ่ได้ติดต่อกันนั่นแหละมันก็เลยบ่ฮู้ว่าอยู่แบบใดจังใดหั้นนะ ก็ว่าเพิ่นอยู่เพิ่นยังอยู่บ่หรือว่าเพิ่น แนวใดนี่เสียชีวิตบ่เฮาก็บ่ฮู้เนาะเพิ่นให้ประกาศตามหา ถ้าผู้ใดฮู้เนาะก็ติดต่อมาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าทางลูกหลานเพิ่นว่าสิเอาเพิ่นมาเลี้ยงนั่นล่ะ เนาะเพิ่นก็อยู่ประเทศไทยนั่นแหละเพิ่นก็เป็นคนไทยเนาะ เพิ่นก็ไปหลายภาหลายปีนี่แหละเฮาก็ บ่ฮู้คือกันฮู้เพิ่นเฮาก็บ่เคยเห็นเนาะตั้งแต่โดนเลยล่ะ ทางลูกหลานทางพ่อเฒ่าสิงห์แหละตามหาบ้านโคกใหญ่เนาะ เพิ่นฮู้จักกันอยู่ดอกกับพ่อเฒ่ามาก แม่เฒ่าเนือกนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นฮู้จักกันอยู่ แต่ว่าแม่เฒ่าท้องสีชื่อลูกเพิ่นน่ะชื่อ แม่เฒ่าจันบอกประมาณนี้แหละเนาะทางบ่าวบอยก็บ่คอยฮู้คร่าวๆนั่นแหละ ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ก็ให้เพิ่นติดต่อมาทาง ช่อง YouTube บ่าวบอย Channel ก็ได้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบ่าวบอยสิได้ให้เพิ่นคุยโอ้ลมกันนั่นแหละเนาะเพราะว่าเพิ่นอยากเอาแม่เฒ่าท้องสีมาเลี้ยงหรือว่าแม่เฒ่าจันนั่นแหละลูกเพิ่นนั่นแหละเนาะ ก็หรือว่าจังใดก็ถ้าเพิ่นมีชีวิตอยู่กับติดต่อมาหาลูกหาหลานนำแน่เด้อเนาะถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ถ้าว่าพี่น้อง เพิ่นเนี้ยเพิ่นเห็นคลิปนี้ ก็ทางบ่าวบอยก็บ่ฮู้ว่ารูปภาพเพิ่นเป็นจังไดเนาะก็บ่ฮู้บ่ได้ถามเพิ่น รายละเอียดเพิ่นมาบอกซื่อๆพี่น้องเลยเนาะ เพิ่นบอกให้ตามหาญาติเพิ่นเนาะ เฮาก็ประกาศตามหาให้พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ตามหาญาติพี่น้องให้พ่อเฒ่าสิงนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คลิปนี้ก็ตามหาคนพี่น้องเลยเนาะทางบ่าวบอยก็ได้ประกาศตามหาให้เนาะเพิ่นอยู่ประเทศไทยอยู่นครพนมนั่นแหละเนาะช่วงนี้ก็ได้ เพิ่นน่ะเป็นคนนครพนมพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่า เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่หรือว่าจังใดนั่นแหละเนาะแม่เฒ่าท้องสีนั่นแหละครับ ชื่อลูกเพิ่นน่ะแม่เฒ่าจัน เนาะก็ประมาณนั่นแหละเพิ่นให้ตามหาทางพ่อเฒ่าสิง เนาะเพิ่นว่า ถ้าว่าเพิ่นมีชีวิตอยู่ก็อยากให้เพิ่นติดต่อมาทางบ้านโคกนี่แหละเนาะทางบ้านโคกใหญ่อะไรพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าทางบ่าวบอยนี่แหละติดต่อทางช่องบ่าวบอยก็ได้เนาะถ้าเพิ่นมีชีวิตอยู่ก็เบอร์โทรก็ เบอร์โทรไอดอกไอดีดอกไอดีไลน์ก็มีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะในหน้า YouTube นั่นแหละเนาะทางบ่าวบอยก็ สิแปะลิงก์ไว้ ให้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าเห็นรู้จักสื่อนี่ เนาะเพิ่นว่าผู้อยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้ชิด นั่นแหละเนาะถ้าเพิ่นมีชีวิตอยู่นั่นแหละเนาะเพิ่นก็ บ่ได้มาหาลูกหลานบ่ได้มาเยี่ยมมายามลูกหลานก็หลายพาหลายปีทางลูกหลานนี่ก็บ่ฮู้ว่าทางไปตามเพิ่นก็ประกาศให้ตามหานั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่า เพิ่นอยู่ไส ตอนนี้ฮะเพิ่นยังอยู่นครพนมบ่ เพิ่นตั้งหลักปักฐานนะแต่เมื่อก่อนก็เพิ่นเพิ่นอยู่นครพนมเพิ่นก็เคยเที่ยวมาบ้านดูเนาะเมื่อก่อนก็เที่ยวไปเที่ยวมานะตอนว่า ตะกี้พุ่นแหละตอนเพิ่น ตอนเพิ่นมีเหือมีแห้งบ่หรือว่าตอนใดนี่แหละบ่าวอยก็บ่ฮู้จักเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ คร่าวๆนั่นแหละแต่ว่า ทางพ่อเฒ่าสิงให้ตามหา ชื่อว่าที่คนที่เพิ่น เอื้อน้องเพิ่นก็คือว่าพ่อเฒ่ามาก แล้วก็แม่เฒ่าเนือกนั่นแหละเนาะทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นว่าเป็นพี่น้องกันนั่นแหละเนาะ กับแม่เฒ่าท้องสีนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เมื่อก่อนเพิ่นก็เป็นคนบ้านโคกนี่แหละ เพิ่นก็ ให้ประกาศตามหาให้พ่อแม่พี่น้องเนาะทางพ่อเฒ่ามากเนี่ยเพิ่นก็ได้เสียชีวิตลงไปแล้วก็บ่ได้ติดต่อกันเนาะเมื่อก่อนเพิ่นก็ติดต่อพัวพันกันอยู่พ่อแม่พี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็ บ่ได้ติดต่อกันแลลูกหลานเนาะเหลือแต่ลูกแต่หลานก็ลูกหลานเพิ่นให้ประกาศหาตามเพิ่นอยากฮู้ว่าทางแม่เฒ่านี่ยังอยู่บ่หรือว่าจังใด ก็ ฝาก เอฟ ซี ที่คนที่รู้จักเพิ่นอยู่ประเทศไทยนั่นแหละ เนาะเพิ่นก็บ่ได้มา หลายผ้าหลายปีเลยแหละ ก็ถือว่าบ่ได้ติดต่อกันนะขาดการติดต่อและบ่ฮู้ว่า แต่ลูกหลานนี่ก็บ่เคยไปเฮือนไปชานเพิ่นจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ยเนาะทางลูกหลานเพิ่นไปแต่ พอเฒ่ามากแต่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่แต่ตอนนี้เพิ่น บ่มีชีวิตอยู่แล้วเพิ่นก็ เลยบ่ฮู้ว่า เบอร์โทรหยังนะเพิ่นบ่จักเนาะเพิ่นก็บ่ฮู้เมื่อก่อนก็ได้เบอร์โทรแต่ว่าโทรไปแบบติดคนอื่นน่ะมันบ่แม่นเนาะเลยว่าบ่จัก อันนะก็เลยขาดการติดต่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าแม่เฒ่าท้องสีถ้าไปฮู้จัก อยู่ทางประเทศไทยแหละทางมุกทางนครพนม เนาะซื้อลูกเพิ่นก็แม่เฒ่า จันนั่นแหละเนาะเพิ่นนั่นแหละลูกเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ผัวอยู่ทางประเทศไทยพุ่นแหละก็หลายผ้าหลายปีเลยแหละเนาะเพิ่นก็บ่ได้มาเยี่ยมมายามลูกหลาน ลูกหลานเพิ่นก็ถามหา ทางที่ว่าผู้ใหญ่ที่ว่าเพิ่นเคยพัวพันกันมาก่อนน่ะ เพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะ ก็ได้เสียดนแล้วละ ก็หลายปีเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก็บ่ได้พัวพันกันนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องทางลูกหลานตอนนี้ ลูกหลานเพิ่นประกาศตามหาเพิ่นก็อยาก เพิ่นอยาก เอามาเลี้ยงมาเกลือนั่นแหละเนาะคันว่าเพิ่นมียังมีชีวิตอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย ก็ให้เพิ่นติดต่อมาเนาะ ทางช่อง YouTube เฮาก็ได้พี่น้องเลยเนาะหรือว่าจังใดก็ ทางบ้านโคกใหญ่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็จากนครพนมมานี่ก็บ่ไกลปานใดดอกพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าทางลูกหลานนี่ก็บ่ฮู้เฮือนเพิ่นเฮือนซานบ้านแป้นเพิ่นว่าอยู่พังนั่นน่ะ เขาบ่เคยไป แต่ว่าเพิ่นน่ะเคยมาอยู่เฮือนชานบ้านช่องอยู่ทางบ้านโคกพี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ก็ให้เพิ่นติดต่อมาเนาะถ้าเพิ่นได้เบิ่งช่อง YouTube ช่องนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะช่องบ่าวบอย Channel นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ ทางรูปทางหยังนี่เดี๋ยวบ่าวบอยมีโอกาสสิเข้าไปถามเพิ่นอีกทีนึงเนาะเพิ่น ประกาศให้ตามหาเนาะก็อยาก ให้ฮู้ว่า เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ก็ ให้เพิ่นติดต่อมานั่นแหละเพราะว่าทางลูกหลานเพิ่นคิดฮอดคิดถึงเนาะ ถามหา เพิ่นแม่เฒ่าท้องสี ชื่อลูกแม่เฒ่าท้องสีคือว่าแม่เฒ่าจันนั่นแหละเนาะ เพิ่นอยู่นครพนมเมื่อก่อนก็เพิ่นก็ ไปบุญไปศีลบุญนครพนบุญตำรวจธาตุนครพนมนะเพิ่นก็ไปเยี่ยมไปยามกันอยู่ แต่ว่าตอนพ่อแม่เพิ่นยังอยู่อะไรพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าทางลูกทางหลานแบบ ลูกของพ่อเฒ่ามาก เพิ่นบ่เคยไปเพิ่นบ่เคยเห็นน่ะนะ บ่เคยเห็นเฮือนชานบ้านแป้นเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็อยากประกาศให้ตามหาแต่บ่ฮู้ว่า เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่หรือว่าจังใดนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องภาค เอฟ ซี ทุกคน ถ้ารู้จัก ถ้าเห็น ถ้ารู้จักว่าแม่เฒ่าท้องสีก็ คือแม่เฒ่าท้องสีนั่นแหละเพิ่นเป็นคน เมื่อก่อนเพิ่นก็เป็นคนบ้านโคกใหญ่นั่นแหละเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ ไปอยู่นครพนมตั้งแต่ โดนพุ่นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ว่าตอนนี้เพิ่นก็ มีลูกมีครัวมีลูกมีผัวเพิ่นสร้างครอบครัวอยู่พุ่นน่ะนะก็โดนนานแล้วล่ะ จนผัวเพิ่นผัวเก่าเพิ่นก็เสียชีวิตแล้วเพิ่นก็เอาผัวใหม่บ่ประมาณนี้แหละเพิ่นก็อยู่พุ่นตลอดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ บ่ได้คอยเข้ามา ทางบ้านทางเมืองทางนี้จักเทื่อแล้วเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อหาลูกหลานก็อยาก ให้เพิ่นติดต่อมาถ้าเพิ่นมีชีวิตแม่เฒ่าท้องสี ชื่อลูกสาวเพิ่นก็แม่เฒ่าท้องแม่เฒ่าจันนั่นแหละเนาะ พี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าเพิ่นมีชีวิตอยู่ถ้าลูกหลานเพิ่นยังเบิ่งอยู่เนาะว่า ประกาศตามหาให้ เนาะถ้าเพิ่นมีชีวิตอยู่ก็ประกาศตามหาให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทาง ช่อง YouTube บ่าวบอย Channel นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องก็เดี๋ยวก็ จะ มันสิมีเบอร์ถอกเบอร์โทรนำนั่นแหละถ้าว่าผู้ใดรู้จักเนาะแต่ทางลูกนี่บ่าวบอยก็ ยังบ่ได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นมีลูกบ่หรือว่าจังใดเนาะ ให้ประกาศตามหาเพิ่นว่าลูกหลานเพิ่นอยากเอาเพิ่นมาเลี้ยงนั่นล่ะ ก็เพิ่นก็ บ่ได้ติดต่อขาดการติดต่อนั่นแหละเนาะถ้าว่ามีคนรู้จัก ชื่อนี่แม่เฒ่าท้องสีเนี่ยแหละ เพิ่นรู้จักบ่กับพ่อเฒ่ามากที่ว่าเพิ่น พี่น้องกันนั่นแหละแต่ว่าลูกหลานทั้ง ลูกทั้งพ่อเฒ่ามากติดต่ออยาก อยากเอาเพิ่นมาเลี้ยงแต่ว่าทั้งพ่อเฒ่ามากนะเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ ก็สามสี่ปีเลยแหละเนาะแต่เพิ่นก็บ่ได้ติดต่อกันเลยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็หลายพาหลายปีเลยแหละเพิ่นก็ บ่ได้ติดต่อกันเลยบ่ฮู้ว่าอยู่ตรง เพิ่นอยู่นครพนมอยู่แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ตรงใดช่วงใดนครพนมน่ะแต่เมื่อก่อนน่ะตอนพ่อเฒ่ามากอยู่เพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาไปบุญ บุญธาตุนครพนมมาเพิ่นก็เจอกันบ่อยอยู่เนาะเพิ่นก็ฮู้จักทางพ่อเพิ่นฮู้จักอยู่แต่ว่าทางลูกหลานนี่บ่เคยไปก็เลยบ่ฮู้ว่า เพิ่นอยู่ช่วงใดนครพนมก็มันกว้างมันควงพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าแม่เฒ่าทองศรีว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่หรือลูกเพิ่นก็ แม่เฒ่าจันทร์นั่นแหละเนาะ ก็ติดต่อมาพี่น้องเอ้ยเนาะทางลูกหลานพังลาวนี่แหละอยาก ฮู้จักว่าเพิ่นมีชีวิตอยู่บ่เพิ่น อยู่ในใดกินในใดนั่นแหละเนาะ ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ให้ติดต่อมาลูกหลานเพิ่นอยากเอามาเลี้ยงมาเกลือเพิ่นนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางบ่าวบอยก็ได้ประกาศตามหาให้แล้วแต่บ่ฮู้ว่าสิเห็น บ่เห็นเฮาก็รอลุ้นกันนั่นแหละเนาะถ้าว่า เอฟ ซี ท่านใดเห็นฮู้จัก แม่เฒ่าทองศรี หรือว่าแม่เฒ่าจันทร์เนาะเพิ่นอยู่ อยู่นครพนมก็ให้เพิ่นติดต่อมาทางช่อง YouTube ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปให้เพิ่นคุยกับญาติพี่น้องเพิ่นนั่นแหละเนาะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดเห็นทุกท่านทุกคนนั่นแหละเนาะช่วย ตามหาให้แน่เพราะว่าทางรูปภาพ เดี๋ยวบ่าวบอยสิได้ไปถามเพิ่นอีกทีนึงว่าเพิ่นมีรูปเพิ่นบ่อย่างซั่นอย่างซี่เพราะว่า ย่านส่วนหลายย่านแต่บ่มีฮู้จักแต่ชื่อ นั่นแหละเนาะทางลูกหลานเพิ่นก็ได้เฮาก็บ่ฮู้คือกัน เดี๋ยวถ้าว่ามีก็สิถามความละเอียดให้อีกทีนึงว่ารูปเพิ่นเป็นแนวไหนหน้าตาเพิ่นเป็นแบบใด เนาะทางเฮาก็บ่ฮู้เนาะทางบ่าวบอยนี่ก็บ่ฮู้ได้แต่ประกาศตามหาแบบปากเปล่าๆพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเพิ่นฮู้จักเพิ่นก็น่าจะฮู้จักว่าพ่อเฒ่ามาก แล้วก็ส่วนเมียพ่อเฒ่ามากกับแม่เฒ่าเนือกเนาะเพิ่นน่าสิฮู้จักลูก ลูกพ่อเฒ่ามากกับพ่อเฒ่าสิงนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นถ้าว่าเพิ่นฮู้จักก็หลายคนอยู่ดอกลูกพ่อเฒ่ามากเนาะแต่ว่า แม่เฒ่าทองศรีแล้วเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ก็เพิ่นน่าสิฮู้ กับแม่เฒ่าจันทร์นั่นแหละพี่น้องเอ้ยลูกสาวเพิ่นแม่เฒ่าจันทร์นะ เนาะเพิ่นก็ขาดการติดต่อมาก็หลายพาหลายปีเพิ่นเป็นเพิ่นอยู่นครพนมนั่นแหละเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่นครพนมเพิ่นอยู่จุดใดช่วงใดเฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าลูกหลานบ่เคยไป เนาะทางลูกหลาน ทางลูกพ่อเฒ่ามากเนี่ยเพิ่นบ่เคยไปทางพ่อเฒ่ามากนะ ที่เพิ่นรู้จักกันเนาะกับพี่น้องเพิ่นนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วแต่ก็เสียหลายได้หลายผ้าหลายปีได้แหละ ก็เพิ่นก็บ่ได้ติดต่อกันก็บ่ฮู้ว่าแม่เฒ่าท้องสีอยู่เพิ่นยังมีชีวิตบ่ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตก็เพิ่นติดต่อมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง หรือว่า สื่อลูกสาวแม่เฒ่าท้องสีก็ คือแม่เฒ่าจันทร์นั่นแหละเนาะก็ให้เพิ่นติดต่อมาถ้าเพิ่นยัง มีชีวิตอยู่กับทางลูกหลานทางบ้านโคกนี่แหละ เพิ่นก็ อยากให้ติดต่อให้นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าติดต่ออยากรู้จักว่า เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่หรือว่าจังใดเนาะถ้าว่าเพิ่นมีชีวิตอยู่ให้เพิ่น ติดต่อมาหาลูกหลานเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าลูกหลานเพิ่นคิดฮอดคิดถึงนั่นแหละ ถามหา แต่ว่ารูปภาพที่ว่า สิให้เบิ่งนี่ทางบ่บอยก็ยังบ่มีเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวก็ สิไป ถามให้อีกทีนึงว่า รูปภาพ เพิ่น เนาะ ว่ายังเพิ่นมีบ่หรือว่าจังใดนี่แหละเนาะเฮาก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวก็สิ ไป ถามเพิ่นอีกทีนึงเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะกา เอฟ ซี ท่านใดเห็น กาติดตาม กาช่วยให้เพิ่นรู้จักกันญาติพี่น้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่ประเทศไทยเพิ่นแหละ ก็อยู่ทางนครพนมถ้ารู้จักก็ติดต่อมาทางช่อง YouTube บ่าวบอย Channel ก็ได้พี่น้องเอ้ยบ่าวบอยสิได้ ไปเอาให้เพิ่นคุยกันถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่เนาะแม่เฒ่า ทองศรี ชื่อลูกเพิ่นน่ะแม่เฒ่า จันทร์ ทาง หลานชายเพิ่นพ่อเฒ่าสิงห์ ประกาศถามหาเนาะอยู่ทางบ้านโคกพี่ใหญ่พี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าทางพ่อเฒ่ามากกับแม่เฒ่าเนือกเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้ว เนาะ เสียแต่โดนเลยละแต่ว่าลูกหลานเพิ่นพัวพันอยากรู้จักว่าแม่เฒ่าเพิ่นยังอยู่บ่อยู่ประเทศไทยนั่นแหละเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ก็อยากให้ตามหาให้นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คลิปนี้ก็ได้ประกาศตามหาให้แล้วถ้า เอฟ ซี ท่านใดรู้จักถ้าลูกหลานเพิ่นยังอยู่เพิ่นรู้จักก็ให้เพิ่นติดต่อมาเนาะ เดี๋ยวจังได้คุยกันพี่น้องเอ้ยหรือว่าจังใดก็ ขอขอบคุญขอบคุณนำ เอฟ ซี ทุกคนที่หักแพงที่ดูคลิปนี้เนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเป็นกำลังใจให้ บ่าวบอยเนาะป้าป้าลุงลุงเอาอาทุกคนทุกท่านนั่นแหละเนาะแต่คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องประกาศตามหาคน เนาะโดย สวัสดีและสบายดี โดย